จริงแล้วทอร์นาโดเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นได้ในแทบจะทุกภูมิภาคของโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยุโรป ออสเตรเลีย เอเชีย หรือว่าอเมริกาใต้ แต่สหรัฐอเมริกาคือประเทศที่เผชิญกับภัยพิบัตินี้บ่อยครั้งมากที่สุดในโลกค่ะ เฉลี่ยปีละกว่า หนึ่งพันสองร้อย ลูกนะคะ ขณะที่ยุโรปเองเนี่ยซึ่งมีขนาดพื้นที่พอๆกัน ในแต่ละปียุโรปจะเจอทอร์นาโดเฉลี่ยประมาณ สองร้อยห้าสิบ ลูกเท่านั้น หรือต่างกัน ห้า เท่าค่ะ ทอร์นาโดในสหรัฐเกิดจากการที่อากาศเย็นแล้วก็แห้งในที่มาจากขั้วโลกซึ่งแผ่ปกคลุมลงมาทางตอนเหนือของประเทศปะทะกับอากาศร้อนชื้นจากทะเลในอ่าวเม็กซิโกนะคะ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกซึ่งจะส่งผลให้สภาพอากาศมีความสุดขั้วมากขึ้น เช่นที่ร้อนอยู่แล้วก็จะร้อนขึ้นนะคะ ที่ชื้นหรือแห้งก็จะยิ่งชื้นขึ้นและแห้งขึ้นค่ะจุดนี้เองจะทำให้เกิดพายุรุนแรงขึ้นโดยเฉพาะซูเปอร์เซลล์ที่เป็นตัวการหลักก่อพายุทอร์นาโดนะคะ โดยผลการศึกษาของสมาคมอุตุนิยมวิทยาอเมริกันเมื่อปลายเดือนที่แล้วค่ะ เขาคาดการณ์ว่าปัญหาโลกร้อนอาจจะส่งผลให้เกิดพายุซูเปอร์เซลล์บ่อยขึ้นนะคะ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ทั้งประเทศ ขณะที่พายุดังกล่าวจะมีขนาดใหญ่ขึ้นค่ะ และมีกำลังแรงยาวนานขึ้นมากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดพายุทอร์นาโดที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ข้อมูลจากศูนย์คาดการณ์พายุสหรัฐเขาชี้ค่ะว่าในแต่ละปีสหรัฐอเมริกาเผชิญทอร์นาโดนะคะเกิน หนึ่งพัน ลูก ติดต่อกันนานถึง หก ปีแล้วค่ะ ซึ่งในปี สองพันสิบเก้า คุณผู้ชมดูตัวเลขมีมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ลูกนะคะ ขณะที่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีผู้เสียชีวิตจากพายุทอร์นาโดทะลุ หนึ่งร้อย คน เป็นครั้งแรกในรอบ สิบ ปีค่ะ แต่จุดที่น่าสังเกตคือขอให้คุณผู้ชมดูตัวเลขของปีนี้นะคะ ตัวเลขที่เห็นยังไม่ได้นับรวมความสูญเสียที่เกิดขึ้นในช่วง สาม วันที่ผ่านมา ซึ่งเกิดพายุทอร์นาโดมากกว่า แปดสิบ ลูกค่ะ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตอีกมากกว่า สามสิบ คน ดังนั้นถ้านับจริงๆ คุณผู้ชม สาม เดือนแรกของปีนี้เกิดทอร์นาโดแล้วกว่า สี่ร้อย ลูก ผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่ต่ำกว่า หกสิบ คนนะคะ สูงกว่าปีที่แล้วทั้งปีเกือบ สาม เท่าค่ะ ตามปกติค่ะพายุทอร์นาโดในสหรัฐเกิดขึ้นได้ตลอดทั้งปีนะคะ แต่ที่รุนแรงแล้วก็ถี่มากที่สุดมักจะเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิราวๆเดือนเมษายนและพฤษภาคมค่ะ แต่โลกที่ร้อนขึ้นทำให้ตารางเวลาการเกิดทอร์นาโดปรับเปลี่ยนไปด้วยคุณผู้ชม เนื่องจากโลกมีอากาศมีอากาศอบอุ่นขึ้นเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านอุตุนิยมวิทยาประเมินนะคะว่าถ้าอุณหภูมิโลกไม่ได้ร้อนขึ้นเท่ากับที่มีการคาดการณ์โอกาสในการเกิดพายุซูเปอร์เซลล์ในเดือนมีนาคมจะเพิ่มขึ้น หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และเดือนเมษายน สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ถ้าเรายังไม่ช่วยกันลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก แล้วก็ปล่อยให้โลกร้อนยิ่งขึ้นไปกว่าที่มีการคาดการณ์นะคะ อัตราการเกิดพายุรุนแรงดังกล่าวจะเพิ่มกว่า หนึ่งร้อย สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมีนาคม และทะลุ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเมษายนเลยทีเดียวค่ะ แม้ว่าโอกาสเกิดพายุในเดือนมิถุนายน แล้วก็กรกฎาคมจะลดลงก็ตามค่ะ นอกจากช่วงพีคของฤดูทอร์นาโดจะเกิดเร็วขึ้นแล้วนะคะ อีกหนึ่งจุดที่น่ากังวลก็คือพื้นที่เสี่ยงทอร์นาโดค่ะ ที่เขาขยับตัวไปด้วยนะคะ โดยแม้ว่าทั้ง ห้าสิบ รัฐในสหรัฐจะมีโอกาสเผชิญทอร์นาโดทั้งสิ้น แต่จุดที่เจอบ่อยๆเนี่ยมักจะเป็นแถบมิดเวสต์ค่ะ แล้วก็ตอนใต้ของประเทศ โดยเท็กซัสนะคะ มักจะครองแชมป์อยู่เสมอเฉลี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบ ลูกต่อปี รวมไปถึงโอคลาโฮมา แคนซัส แล้วก็เนบราสกาที่อยู่เหนือเท็กซัสขึ้นไปค่ะ ปกติแล้วล้วนติดโผพื้นที่เสี่ยงทั้งสิ้น แต่คุณผู้ชมดูชุดข้อมูลนี้นะคะ เป็น สิบ รัฐที่เผชิญทอร์นาโดมากที่สุดของปีที่แล้ว โอคลาโฮมาและเนบราสกาไม่ติดโผขณะที่ ห้า อันดับแรกค่ะ จะอยู่ค่อนมาทางตะวันออกของประเทศนะคะ โดยเฉพาะทางตอนใต้ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็เท็กซัสเสียแชมป์ให้กับมิสซิสซิปปีนะคะ นี่คือภาพความเสียหายในรัฐมิสซิสซิปปีหลังถูกทอร์นาโดที่เกิดจากพายุซูเปอร์เซลล์พัดถล่มเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปอย่างน้อย ยี่สิบห้า คนนะคะ และช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมารัฐนี้ก็เป็นหนึ่งในเส้นทางพายุ นอกเหนือไปจากอาร์คันซอและเทนเนสซีที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักด้วยค่ะ พื้นที่ดังกล่าวถือเป็นอีกหนึ่งจุดเสี่ยงตามการคาดการณ์ของผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่เขามองว่าหลังจากนี้อาจจะต้องเผชิญกับพายุซูเปอร์เซลล์มากขึ้นเรื่อยๆ ในทุกๆ สอง ปีค่ะ โดยเฉพาะมีความเสี่ยงของการเกิดพายุในเวลากลางคืนเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ ที่น่ากังวลสำหรับเจ้าหน้าที่ในตอนนี้นะคะ ก็คือในระยะหลังๆ พายุทอร์นาโดมักจะเกิดขึ้นในพื้นที่ที่มีประชาชนอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นกว่าพื้นที่เสี่ยงในอดีตค่ะ คุณเจชตาคุณพรวดีค่ะ